สวัสดีครับ AIS Play นำทุกท่านไปที่สนาม แม่กวงสเตเดียมครับติดตามชมถ่ายทอดสด ฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพหรือว่าไทยลีก 2 นัดที่ 6 ของฤดูกาลนะครับเป็นเกมระหว่างลำพูนวอริเออร์สครับต้อนรับ การมาเยือนของตราดครับในวันนี้ มีคุณภูมิพัฒน์จตุรพัฒน์และผมทิติพันธ์สมบูรณ์เป็นทีมผู้บรรยายครับเกมเริ่มครับ ฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพ นัดที่ 6 ครับคู่ระหว่างลำพูนวอริเออร์เจอกับตราดทีม นำของตารางนะครับ ก็เป็นจอมเตะลูกนิ่งนะครับ เปิดลูกนี้ไปเสาสองนะครับได้โขกด้วยลูกนี้แล้วปัดได้ครับอดิศักดิ์ดวงศรี แล้วจะฟ้องเอาแฮนด์บอลด้วย
ผู้ตัดสินว่าไงครับ
ผู้ตัดสินชี้เป็นลูกเตะมุมนะครับ ลูกโหม่งของธีรพลธนชาติกุลครับแม่อดิศักดิ์ดวงศรี super save ครับ ออกด้านขวาครับอาทิตย์รออยู่ อาทิตย์สุนทรพิษครับ ฝากบอลที่อดุลแม่ สองนักเตะที่เติบโตมาจากชลบุรีครับมาประสานงานกันยิงไกลลูกนี้แม่โอ้โหเฉียวเสานิดเดียวครับ
โอ้โห ตาดีจริงๆนะครับยิงเต็มเหนียวเลยนะครับแต่ว่ามันไม่เข้ากรอบนะครับ
ไม่มีใครเข้าครับธงชัยโพนางมีพื้นที่เวลาลองซัดดูครับแม่ เกือบไปเหมือนกันครับลูกนี้ บอลมันไซก้อยแล้วแหม ปัดปลายนิ้วครับ ธนกรครับไหลต่อมา อัครพงศ์เปิดลูกนี้ชกทิ้งออกมาก่อนครับ และชกดีด้วยครับไปเข้าทางของบาโบเพื่อนร่วมทีม เจฟเฟนเลี้ยงหนีสักดามาได้เจฟเฟนตักมาลูกนี้ก็ติดธีรพลนะครับ เอาแล้วเจฟเฟนลงไปกองกับพื้นเลยครับผู้ตัดสินยังให้เล่นต่อครับคาราโดหลบมา2มาแล้วครับ จังหวะสวนกลับของตราดคาราโด ไหลต่อให้กับพิทักษ์ชัยครับพิทักษ์ชัยเติมสูงครับยิงลูกนี้แม่เบาไปอ้าวรับเกือบหลุด ไปคว้าได้ทันครับแม่อดิศักดิ์ดวงศรี เสียวไส้เล็กน้อย
เกือบไปครับ ปลายมือนะครับบอลกระชอกหลุดมือมานะครับยังพุ่งคว้าไปได้ครับ มือเดียวด้วย
ในช่วงกลางสัปดาห์นี้ทำประตูให้ทีม ได้ด้วยนะครับ ในเกมชนะเกษตรศาสตร์ 2-0 ยังไม่ออกครับธนกร ลุยไปเองเอาธีรพลชนลูกนี้ไม่ฟาวครับ แล้วไปหวดลูกนี้ ได้ฟาวจังหวะนี้ฟาวครับ
กองเชียร์โวยยิ่งกว่านักเตะครับ
อาทิตย์เปิดลูกนี้เล็งไปเสาสองครับได้ด้วยเปิดตวัดกลับมาแม่อาลีครับ อนันต์ยังได้อนันต์ เปิดหักกลับมาลูกนี้ได้ยิงแม่ติดบล็อกยิงอีกทีหนึ่งตรงตะข่ายครับโอ้โหลูกนี้
เรียบร้อยโอ้โห
โอ้วันใหม่สัทนันครับมาทำประตูขึ้นนำให้กับลำพูนแล้วครับ
สกัดไม่ขาดนะครับมาเข้าทางวันใหม่นะครับ จัดให้เลยนะครับ เต็มครับ 1-0 ครับเจ้าบ้านครับลำพูนวอริเออร์ ขึ้นนำด้วยความขยันหมั่นเพียรเนี่ยนะครับแม่ เอาจนได้
อาลีซิโซโก้ครับตบกลับมาโขกสกัดออกมาแล้วอนันต์ก็สังวานเก็บได้ ตวัดกลับมาลูกนี้สกัดแล้วมาเข้าทางมากดเต็มๆครับ โอ้วันใหม่อยู่ตรงนั้นพอดีครับถูกที่ถูกเวลาแล้วทศพรโดนบังอย่างนั้นโอ้โหมองแทบไม่ทันครับลูกนี้
ซัดเต็มข้อเลยนะครับวันใหม่
เป็นประตูแรกของเจ้าตัวนะครับในการย้ายมาสวมสีเสื้อใหม่ของลำพูนวอริเออร์สครับ อนันต์ยอดสังวานลงมานี่ได้เรื่องเลยครับ
ทะลุแนวรับของตราด 2-3 คนนะครับแล้วก็รวมถึงทศพรด้วยเอาไม่อยู่ครับ
โฉบมาเล่นครับอาทิตย์สุนทรพิษ อดุล กลับมาที่อาทิตย์ชิงจังหวะเดียวข้างในว่างครับอัครพงษ์แม่สวยลูกนี้ ซาเลสเกี่ยวลบซาเลสแม่ไม่ได้ยิงครับแม่จะจิ้มให้เพื่อน อนันต์หลอกล่ออยู่แม่ความสามารถเฉพาะตัวดีครับ อนันต์ สับขาอนันต์เปิดโค้งมาลูกนี้ซาเลสโมงลูกนี้ชนเสาครับ
แม่
โอ้แล้วไม่มีตัวซ้ำ
โอ้โห
โอ้โห เฮไปแล้วเนี่ยโหเปิดมา มงเล่นทางครับ
โอ้โห
สะบัดไปเสาสองชนเสาเต็มเต็ม
เหลี่ยมนิดเดียวครับไม่งั้นได้ประตูที่2แน่นอน
โหเปิดดีหม่งดีนะครับพุ่งไม่ถึงด้วยทศพร แต่แม่นเสาครับ คาร์โดป่านลูกนี้ข้ามกำแพงแล้วก็แม่โอ้เฉียดเสานิดเดียวครับ อดิศักดิ์ดวงศรีนั้นได้แค่มองแล้วครับ
ยิงหนีกำแพงได้แล้วนะครับ นี่ครับผ่านไม่เจอใครเลยครับแต่ว่ามัน ไป เฉียดเสาสองออกครับ
นักเตะบราซิลครับ มีจังหวะโอกาสทองในหม่งไปชนเสาซะอีก ตะลุยไปเองครับคอนราโดแทงลูกนี้บาโบหลุดมาบาโบแปะลูกนี้แล้วก็ไม่เหลือครับโอ้โหลูกนี้สวยงามครับ
ไม่เหลือ
ตีเสมอครับตราด1-1
เอาจนได้นะครับคอลลาโดแหวกมาแล้วครับแล้วก็ไม่หวงครับส่งต่อให้บาโบเลยนะครับ ยิงหนีมือผู้รักษาประตูของเจ้าบ้านนะครับเป็นประตูตีเสมอจนได้ครับ
เสียสมาธินิดเดียวครับเนี่ยจังหวะที่โรนัลโดลุยมา3แล้วแทงทะลุช่องนี่ แนวรับประกบไม่อยู่ครับบาโบเร็วด้วยนะครับ แล้วก็เอียง แปรลูกนี้เสียบเสาสองครับโอ้โหเฉียบคมครับ เป็นประตูที่4นะครับของบาโบด้วยในฤดูกาลนี้ครับ
ต้องชมเลยครับเป็นการประสานงานที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับระหว่างคอลลาโดกับบาโบ
คู่นี้ก็ส่งกันให้ยิงกัน หลายลูกนะครับในฤดูกาลนี้ พักอกพรปรีชาครับ เลี้ยงหนีโอ้โหโดนรุม4คนวงล้อม ตวัดขึ้นหน้าได้สวยมาคอลาโดดีดต่ออีกทีไปติดเอา บอลจะกลับมาที่ ศักดาครับ เปิดเข้าไปฉลับ บาโบยิงลูกนี้โอ้โหข้ามคานครับ
ก็ไม่มีเพื่อนมาช่วยนะครับก็เลยตัดสินใจตวัดยิงเลยนะครับข้ามคานไป
อดุล อัครพงศ์ ทำชิ่งกันจังหวะเดียวครับอัครพงศ์มาที่ซาเลสทันไหมครับซาเลสทันด้วยตบกลับมาลูกนี้มันยังมีธีรพลครับมงอีกทีหนึ่ง ดวลลูกกลางอากาศอยู่ครับ ซิโซโก้มงมาที่อนันต์ ดีดออกมาลูกนี้ถึงด้วยครับธงชัยยัดเข้าไปลูกนี้ได้เตะมุมครับมา เปิดมาลูกนี้มงแล้วตกตรงนั้นยิงยังติดบล็อกแม่ช่วยกันดีครับตราดแล้วเตะอัดลูกนี้โอ้โหอธิคุณครับรอดไปครับตราด
ซอนมินตุนครับ
เอาผู้ตัดสินเป่าให้ลำพูนได้ครับไปดึงนะครับไปดึงธงชัย อยู่ด้านหน้าแต่ไปดึงตัวประกบ
เป็นล็อกแขนไว้ครับ
ครับ เปิดเข้าไปที่เสาสองออกมาปัดได้นิดนึงครับแม่ทศพรศรีเรืองไม่งั้นถึงหัวซาเลสแน่นอนครับ
ตัดสินใจเร็วครับทศพรนะครับ ออกมาชกไว้ก่อนครับ
ขวางมาครับธงชัยเติมขึ้นมา ธงชัยหยอดไปที่ซาเลสพักอกลูกนี้ก็หาจังหวะยิงอยู่ซาเลสไหลคืนมาปัดลูกนี้ปัดได้แล้วซ้ำไม่ได้ครับซ้ำอีกทีหนึ่งยิงติด ยิงได้ไหมครับไม่ได้โอ้โห
โอ้โห
บอลคลุกคลิกก็ผ่านหน้าประตูออกมาโอ้ย
สองสามจังหวะครับแม่
โอ้ธนากรนาวานิชครับไม่อยากเชื่อว่าบอลยังไม่เข้า โอ้นี่ไหลมา ยิงปัด ซ้ำปัดอีกทีหนึ่ง
ปัดที่สอง แม่แล้วบอลมันนัวเนียนัวเนียหน้าประตูนะครับก็แต่ต้องชมความขยันกองหลังของตราดเหมือนกันครับลงมาช่วยกันบังได้ดีเหมือนกันครับ
โอ้ double save เลยครับทศพรศรีเรืองพรตี อดุลเป็นนาทีทองของลำพูนครับไหลมาแล้วอาทิตย์ยิงเองเลยครับโอ้โห ผ่านหน้าประตูออกไปนิดเดียวครับ
แม่ โอ้โหช่วงนี้โหมบุกมาต่อเนื่องเลยครับสำหรับลำพูนวอริเออร์และยังได้เตะมุมอีก
โอ้เป็นเซฟเลยครับเซฟของทศพรเนี่ยบอลไซด์ก้อยจะเสียบเสาสองโอ้โหปั้ดได้
โอ ย มือซ้ายปัดนะครับปัดทิ้งเอาไว้ครับ
อาทิตย์ครับ อาทิตย์ตักด้วยซ้ายเข้ามาเอาแล้วบอลตก ซาเลสจิ้มกลับมายิงลูกนี้ยิงฉลับโอ้ย
โอ้ยแม
โอ้ยลำพูนเกือบได้อีกแล้วครับ
่
อ้าวฟาวครับคอร์โด เรามีจังหวะปะทะกันเอายังไงครับเอาไม่มีฟาวล์นะครับ
ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรเลยครับ
ผู้ตัดสินวันนี้ ค่อนข้างปล่อยเกมครับ ซาเลสพยายาม จะฟ้องนะครับ แม่เดือด โค้ชปอนจงสฤษดิ์วุฒิช่วยเดือดเหมือนกัน
ฟัง สีหน้าผู้ตัดสินเลยครับ
ต้องดูว่าเหตุใดไอ้นี่จังหวะที่คอร์โดฟาวล์ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ คอร์โดพลิกเข้าในคอร์โดเข้าซ้ายครับคอร์โดยิงลูกนี้แม่ตรงตัวอดิศักดิ์ดวงศรีครับ
ขอมีลุ้นบ้างครับ
อาทิตย์ครับ เปิดมาเสาแรกไม่ถึงครับ อดุลเบียดอยู่กับพรปรีชาได้ด้วยครับ ธงชัยตักไปเสาสองสาเลสมงตั้งกลับมาแล้วปัดได้แล้วซ้ำไหมอดุลอ้าวผู้สินเป่าแล้วครับ เป่าว่าผู้เล่นของลำพูนฟาวล์ ทศพรไปแล้วนะครับ
ครับพรแต่ฮีครับไปโดนทศพรนะครับ
โขกชงกลับมาแล้วเนี่ยทศพรถึงบอลแล้ว <laughs> ไปโดน ไปโดนหมัด
อ๋อมือขวาครับ
โอ้ บอโดสัมผัสบอลแรกครับ อธิคุณ พรปิชาไหลต่อมาครับบาโบ ดวลกับคอนไตฮีคอนไตฮีจิ้มทิ้งได้ เป็นเตะมุมของตราดครับ เปิดมาได้มงลูกนี้อ้าวแล้วบอลมาเสาสองยิงสวนด้วยซ้ายติดกันเองแล้วยิงอีกทีหนึ่งเข้าไปแล้วครับ
โอ้ยจนได้ครับแม่
โอ้ยตราด ขึ้นน้ำครับตราดคาตาโนฮิโรมิชิครับ
โอ้เอาจนได้ครับตราดนะครับเปลี่ยนแนวรุกลงมานะครับแต่ว่า ได้ประตูจากแนวรับนะครับ คาตาโนะนะครับ โอ้โห
โอ้
อดิศักดิ์แม่
แพ้ เปลี่ยนตัวได้ผลนะครับนะช่วยได้เตะมุมครั้งแรกด้วยนะครับในเกมในครึ่งหลังนะครับของตราด ยิงไปติดคอร์โดครับแม่กลายเป็นมาตั้งให้กับคาตาโนะ
ซัดด้วยขวานะครับ
บอลเสียบคานเลยครับโอ้โห อดิศักดิ์ดวงศรีนั้นเสียตำแหน่งไปแล้วครับ
โอ้ขึ้นนำจนได้ครับจากคาตาโนะนะครับ 2-1
เป็นประตูแรกของเจ้าตัวด้วยนะครับในฤดูกาลนี้ โอ้และได้ประตูในช่วง เวลาสำคัญด้วยครับ บอลจังหวะ2เป็นของลำพูนครับอดุลตักขึ้นหน้ามาซาเลส จิรชัย ดีดลูกนี้ติด ยังได้ครับอัครพงศ์ ไหลไปไม่ถึงแล้ว พุ่งเสียบสวยพิทักษ์ชัยยังกลับมาที่อัครพงศ์ เลี้ยงหนีไปก่อนครับออกไปที่สราวุธสินทุปันครับเพิ่งลงมา ล็อกเข้าในสวยครับสราวุธมองด้านในเปิดเข้ามาตรงนี้ก็ยังติดธีรพล
แต่ตัวเองไม่ได้ไปด้วยนะครับ
ครับ อนันต์ยอดสังวานครับตัดเข้าในยิงติดบล็อกบอลลอยลูกนี้ทศพรออกมาชกครับยังมีอดุลแบบยิงไม่เต็มเท้าโคสกันลงมายังไม่พ้นอันตราย เตะลูกนี้อ้าวแล้วครับผู้ตัดสินให้ฟรีคิกครับโอ้ลำพูนยังได้ลุ้นนะครับ
จังหวะสุดท้ายแล้วครับ
โอ้โหขึ้นมาเองเลยครับ อดิศักดิ์ดวงศรีครับนี่จอมปั่นฟรีคิกผู้รักษาประตู โฮเซ่หลุยส์เชียร์เวิร์ดเมืองไทยครับปีแล้วไทยลีก3ก็ยิงประตู จากฟรีคิกระยะแบบนี้มาแล้วเอาละครับ เจ้าติ่งครับอดิศักดิ์ดวงศรีครับปั่นด้วยซ้ายลูกนี้ปั่นโอ้โห้
โอ ไม่เข้ากรอบครับ
แม่ห่างไปเยอะครับ
และก็เป็นไปตามคาดหมายครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยนะครับก็ทำให้ตราด FC นะครับพลิกสถานการณ์จากที่ครึ่งหลังนี่โดนไล่ถล่มอยู่ฝั่งเดียวกลับมาแซงนำนะครับเอาชนะทางด้านของเจ้าบ้านลำพูนวอริเออร์ไปได้2-1ครับ
ก็ในวันนี้ครับหมดเวลาของการถ่ายทอดสดแล้วนะครับ คุณภูมิพัฒน์จตุรพัฒน์และผมนิติพันธ์สมบุตรลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ